สวัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่อยู่กับช่องพ่อแม่ฮักแพงลำเพลิน Official สวัสดีค่ะพ่อเติง
สวัสดีครับ
ปาดคือได้อันเขาเป็นหยังก่อน
บ่วงหางหนู
คือได้บวงไงแท้จะไปใส่
มาหอดกับมาหาแนวกินไปหรอครับ
เออ หาหนู
หาหนู
ชีวิตนี่กินแต่หนูเดือนนี้กินแต่หนู หนูกินหนู
ผมว่านี่พวกขัวนี่เขาใหญ่ด้วย
แซ่บเมื่อคืนนี้ขัวหนู อร่อยมากค่ะพ่อเติงทำ
เนี่ยงวดก่อนขาดอยู่นี่หลังนึงเนี่ย วันนี้เขาต้องมา เอาไหม
เออ เขาต้องปักอยู่นี่ปะ นี่นะคะ หลังบ้านเรา
เนี่ยงวดก้อนขาดเนี่ยเสียดาย เห็นไหม ยังที่ใส่ขวดนี่เห็ดเนาะ
นี่วิธีใส่
ให้มันบ่กลมเนาะเห็นปะ
ลวดมันบ่เนี่ยอันนี้ลวดน้อยปะ
นั่น เออมันเบี้ยว
ทำเพื่ออะไร
ใส่เพื่อ
แล้วเวลาหนูติดมันสิติดจังไดพ่อ
กลมปะ
กลม
เออนี่
เวลาหนูติดติดจังได
ก็ย่างย่างมากกับหัวเขานี่
แล้วถ้าหนูตัวใหญ่ล่ะ อย่างเช่นหนู หนูแพง หนูแหม่ม
เนียนบ่
หนูแหม่ม
หนูแหม่ม
ตัวใหญ่
อันนั้นตัวใหญ่โพดครับอันนั้น
นี่แล้วก็เข้าไป
งวดก่อนเสียดายบ่ได้อะขาดอะเอาไว้นี้
นี่ปักแล้ว
มาแรงเขากลับมาแตะซ่อมจังมายำ
มายามคือมาเบิ่งมาเนาะ
แม่น
มาเบิ่งมายาม ยามหนู
นี่ก็มีได้ลูกนี่หลายอยู่
เดี๋ยวหนูใส่หมวกก่อนนะคะ หนูร้อนมาก
ลงเลยนี่ ปักว่าอะไรก็ไปปักไว้ก่อนสักสองสามหลังก่อน
ร้อนคักใส่หมวกก่อนนี่แดด
นี่ย่างกับห่มอยู่เลย
เอาลงไปเลยติพ่อ
คือพ่อย่างลงมาแล้วมัน
จะไปโหลดแพงพ่อไปแล้ว
มันมีน้ำแม่น้อยอยู่หลายอย่างเทิงกันแหละ
นี่นะคะ อยู่ติดถนนดำ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพัก ตึกที่หนูอยู่
หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะ
นี่แหละบ่ได้ซื้อเงิน เออบ่ได้เสียเงินซื้อแนวกิน หามีหยังก็กิน มีหยังกินนั่น
โอ้ประหยัดไปหลายบาทดิ
หนูตัวเดียวแพงอิ่มฮอดมื้ออื่นน่ะ โดยเฉพาะปิ้ง
เอามาหาจังซี่บ่ได้เสียเงินจักบาท
ตอนนี้ก็คือ เบิ่งตากล้องตากแดด ตากแดด ถ่ายคลิปให้พ่อพ่อแม่เบิ่ง เดี๋ยวเราต้องถ่ายสิ่งจุดทางโอ๊ยถ่ายสิ่งจุดทาง แบบนี้เลย โสดอยู่เด้อ หนูจะไม่ลงไปนะคะ เพราะว่าหนู ลงไปไม่ได้ ดังหนูลอกไหมคะพ่อแม่ อากาศหนาวแล้วดังลอก อีกเครื่องนึงก็กำลังลงคลิปแกะพัสดุอยู่นะคะ ก็มาถ่ายต่อเลย อุ้ยแดด
ก่อนได้อยู่เนี่ย2-3
ฮะ
หมดก้อนก็ได้ไปขัวอยู่นี่2-3
อ๋อ แล้วก็ได้ไปปัว เพราะพี่พ่อกันอาจจะแบบ เอาบ่วงไว้เสียบไว้หลายหม่องเพราะว่าเราบ่รู้ว่าหนูมันอยู่หม้องใดแหน่ รู้แล้วพ่อพ่อแม่เดี๋ยวเราย่าง กว่ำไปทางถนนดำดีกว่า ทางเดินก็จะแบบ อ้ายพ่อพ่อแม่ช่วยหนูนะ ชึบ อึบ ตกหลุม <laughs> หนูตกหลุม หนูมาหาหนูแต่ว่าหนูตกหลุม อันนี้รถไถผู้ใดบ่ดูค่ะ ขึ้นไปย่างเล่นกันนะ เขาไปลัดเราทางนั้น รถก็จะเยอะหน่อยนะคะ ก็ระวังรถ เอาหัดแพงมาทางนี้พ่อก็ไปทางนั้น
ไปไหนอ่ะคุณ
รถก็จะเยอะนิดหน่อยค่ะพ่อพ่อแม่ เพราะว่าอยู่ถนนดำ เราก็จะได้เดินไป เอาย่างให้มันฮอด8 นาทีแล้วมันเนี่ยคลิปเนี่ยให้มันฮอดย่างให้มันฮอด
มันไปใส่ขางกำแพง งวดที่แล้วเขาได้สองตัวได้หั่น
ลองไปหมองเก่าเบิง ลองไปหมองเก่าหมองที่เคยได้
มาวันนี้ก็ลืมเบ็ดอีกแล้วลืมเบ็ดมาจากบ้านนี่นะ
ไหนพ่อหันหน้ามาอันแพ้จะไปเห็นหน้าปก
โอ้ยมันแดด
สู้อันนี้ โอเค อย่ามาตอนแล น้องเด้ออายเด้อ
ปลาเนี่ยหนูหลายๆ แต่ลูกไปนำบ่ได้มันจะเป็นขี้ตมปลา
อ๋อทางนั้น
เออ
เคยไปนะคะ
ไปหลับปลาแต่ว่าอยู่นี่เนี่ยมีอยู่นี่โอ้ยมีอยู่ นี่นะขางมันแพงเลยใช่ไหม หนูหลายหลาย
กลิ่นไอดินยังโอบอวนคือเก่า คำสอนมาจากผู้ย่าผู้เฒ่า อยู่ใส่เฮาก็เป็นคนบ้านนา
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยเพิ่นมาตัดหญ้าออกเบิด
ล่าสุดบักหญ้าปักเต็มกางเกงเลย
อยู่บ่วะ อยู่หน่อยอยู่ นี่หนูเยอะ หากันด้านหลังก่อน โอ้ไหนพ่อจะไปเน้นพุ่นละ
เจ้าก็ไปผู้เดียวเลยแพงว่าไปน้ำ
เออลูกไปบ่ได้มันเป็นขี้ตม
โอ้ต้นบักฮุงหลังบ้านเฮียนี่ก็มี
เอาต้นนั่นล่ะ
บ่
เออ
เขาปีนมาเหรอพี่บ่อันนี้คือตึกที่เราอยู่ นะคะ ส่วนอันนี้ก็กำลังลงคลิปอยู่ โฟกัส กำลังลงคลิปอยู่ นะคะ เดี๋ยวสิไปลงคลิปให้อีพอแล้วฝากพ่อพ่อแม่กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะแล้วก็ตอนเย็นเรามา
อืม
ลุ้นกันว่าเราจะได้กี่ตัวเนาะพ่อ
อืม
มายาม
มาแรงมายามกันมาแรง
ค่ะมือแรงมายาม ยามพี่ยามน้องยามหนู
ยามหนู
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพ่อแม่ฮักแพงนะคะบ๊ายบายค่ะ